มาแล้วค่ะสำหรับใครที่กำลังรอนะคะ 4 ประตูเกียร์ออโต้4x4 นะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่น 4 ประตูเกียร์ออโต้สปอร์ตนั่นเองนะสำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่ามาแตะโชว์รูมแล้วนะ ใครที่กำลังตั้งตารอนะคะ อยากจะรู้หน้าตาสเปคของตัว 4x4 เป็นยังไงนะคะ ว่าภายนอกภายในต่างกันเยอะกับตัวเก่าไหม เดี๋ยวเจ๊พามาชมนะคะ ทั้งคันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะปี 2025 นั่นเองค่ะสำหรับรุ่นสปอร์ตคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวของเขานะคะ จะอยู่ที่ 1,084,000 บาทนั่นเองนะคะ เป็นรุ่น 4x4 เกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเองค่ะ มาชมกันเลยนะคะว่าหน้าตาของเขาเป็นไงบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะในส่วนของตัวกระจังหน้า เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ตัวกระจังหน้าสีดำกาสีเทากาไฟนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ Ford นะคะ ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้า multi-reflector LED มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นรูปตัว H เนี่ยเราจะมองตรงๆ จะเห็นว่าเป็นรูปตัว H นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทากาไฟชายกันชนนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเอง มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกที่เป็น LED นั่นเองนะคะ ของเขาเนี่ยตัวกรอบครอบไฟตัดหมอกจะเป็นสีเทากาไฟนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กลายสปอร์ตนั่นเองนะคะ เป็นแม็กลายก้านสีเงินนะคะ ตัดด้วยสีเทาเงานั่นเองไอ้สีดำเงานั่นเองค่ะ ตัวคิ้วล้อก็เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเลยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่แต่งเพราะว่าอยากใช้ช่วงล่างเดิม เพื่อจะเอาไปลุยนะคะ ในสวนนะคะ ก็คือเอาไว้ใช้งานเป็นหลักนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วงล่างเดิมนะคะคิ้วล้อเดิมๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นปี 2025 เป็นตัว Euro 5 แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะพัฒนาเป็น Euro 6 แล้วนะคะทุกคนนะคะ ของคนอื่นเขายังยูโร5อยู่ของเราจะเป็นยูโร6แล้วนะคะสำหรับสังเกตง่ายๆนะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะไม่มีคำว่าเทอร์โบนั่นเองตรงแก้งด้านข้างนะคะ แต่ว่าได้มาเป็นระบบ DPS นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวขจัดคราบเขม่าไอเสียนะคะ ลดในเรื่องของการปล่อยไอเสียให้น้อยลงนั่นเองค่ะ แล้วก็กระจกหูช้างเนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟนั่นเองสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวเสา A เสา B นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะ ไม่ได้เหมือน XLS นะคะ ถ้า XLS จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มมิติดูให้ตัวรถเนี่ยดูกว้างขึ้นนะสำหรับที่เป็นแบบสีดำเห็นไหมจะดูรถดูกว้างมากๆนะคะ แล้วก็ตัวฟิล์มเนี่ยเราติดตั้งฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกให้เป็นฟิล์มเกรด A นั่นเอง ตัวนี้รับประกันฟิล์มอยู่ที่ 10 ปีให้นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวกันสาดติดตั้งเพิ่มให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ใครชื่นชอบในส่วนของตัวกันสาดก็สามารถติดเพิ่มได้ หรือไม่ติดก็ได้อย่างเจ๊เอ๋เนี่ยไม่ชอบในส่วนของตัวกันสาดเลยไม่เคยติดกันสาดให้รถตัวเองเลยนะคะ แล้วก็มือจับประตูจะเป็นสีเทากาไฟมาให้นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวบันไดเหยียบด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำล้วนให้นั่นเองนะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เป็นระบบ pop-up ตัวนี้นะคะ เติมน้ำมันดีเซลนะคะ ความจุน้ำมันจุได้ถึง 80 ลิตรเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำมัน B10 B7 B20 นั่นเองนะคะ ช่วงล่างนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะเป็นช่วงล่างที่เป็นช่วงล่างเดียวกันกับตัว Wildtrak นะคะ เป็นช่วงล่าง monotube นั่นเองนะคะ เหมือนตัวเอเวอเรสต์ตัว Wildtrak เลยนะคะ เป็นช่วงล่าง monotube นั่นเอง บันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้าย LED นะพ่นดำเงานะคะ เป็นพ่นดำเงาแบบ สีสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัว ครอบในส่วนของตัวกันกระแทกจะเอ๋ติดให้นะ แต่คันนี้ลูกค้าไม่ชอบไงก็เลยไม่ได้ติดนะคะ เป็นไฟ LED เห็นไหมสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเดิมที่เป็นสีเทากาไฟ มาพร้อมกับตัวไล่สเต็ปนะคะในการก้าวขึ้นลงนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกันชนที่เป็นแบบสเต็ปให้นะคะ เวลาลูกค้าก้าวขึ้นเนี่ยจะสะดวกสบายนะคะ สะดวกสบายในการใช้งานนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะมีคำว่าสปอร์ตให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตอย่างที่แจ้งไปแต่ว่าจะไม่มีคำว่า4x4นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะติดตัวหนังสืออะคริลิกเพิ่มคำว่า 4x4 สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าบอกว่าอ้าวทำไมไม่ติดให้ล่ะอะไรเงี้ยเอาเป็นของแถมไปแล้วกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวคำว่า Ranger นะคะ ลูกค้าก็ติดเป็นตัวสติกเกอร์ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นตัวหนังสือนูนๆเนี่ยก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ ติดตั้งให้ได้ เลือกสีได้อะไรได้เนาะ แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนั่นเองนะคะ นี่ผ่อนแรงนะคะ แล้วก็ติดเห็นไหม ลูกค้าติดในส่วนของตัวโช้คอัพเพิ่มนะคะ ตัวนี้โช้คอัพเป็นของ GT นั่นเองนะคะ ตัวกระบะท้ายเนี่ยเป็นกระบะท้ายที่ให้ความกว้างแล้วลึกมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ความการบรรทุกของเขาเนี่ยจะบรรทุกได้ถึง 1.3 ตันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พื้นที่การใช้สอยกระบะท้ายเนี่ยสามารถจุของได้เยอะมากๆนะคะ เพราะว่าเราลดขนาดพื้นที่ตรงซุ้มล้อให้เล็กลงเห็นไหมคะ แล้วก็ขยายและเพิ่มในเรื่องของพื้นที่การวางสัมภาระได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวห่วงที่ติดตั้งมาเรียบร้อยมาพร้อมกับตัวกระบะ liner นะคะ ตัวนี้จะเป็นห่วงเอาไว้ร้อยเชือกนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ เอาไว้ร้อยเชือกรัดสิ่งของนั่นเองนะคะ เห็นไหมสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็เก็บงานเนียบมากนะคะ แล้วก็ตัวกาบครอบฝากระบะท้ายเนี่ย ก็ติดตั้งมาให้ทุกรุ่นที่เป็น NEXTGEN นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังเจาะในเรื่องของตัวรูมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เราเจาะมาให้ถึง 3 จุดเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากจะติดในส่วนของตัว roller เพิ่มนะคะ อยากติดของตัว เอ้ยไม่โทษที อยากติดของตัว คอกหรือเป็น roll bar อย่างเงี้ยสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปเจาะตัวถังรถเราเจาะมาไว้ให้ลูกค้าใช้งานเรียบร้อยเพียงแต่ว่าแกะไอตัวจุดนั้นออกนะคะแล้วก็วางตัวคอกลงไปได้เลยแล้วก็ขันน็อตนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นสนิมไหมเราเจาะมาจากโรงงานนะคะไม่มีการขึ้นสนิมแน่นอนนะคะสำหรับภายในนะเดี๋ยวไปดูภายในในส่วนของตัวสปอร์ตนะคะด้านหลังเป็นยังไงมาดูกันพร้อมๆกันนะคะจ๊ะเอ๋ก็เพิ่งปล่อยเป็นคันแรกเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะให้มาเป็นแอร์หลังเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะให้เป็นแอร์หลังแล้วแล้วก็ตัวจุดไฟ230 โวลต์มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวพนักพิงแขนตรงนี้ก็มีติดตั้งมาให้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะคะที่เป็น NextGen นั่นเองเบาะนะคะตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยด้ายสีขาวนั่นเองนะคะสำหรับเบาะนะไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะคนนั่งข้างหลังอ่ะจะเย็นไหมเรามีแอร์หลังให้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันบ้างนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ต 4x4 นะคะเบาะเห็นไหมคะ เป็นเบาะเหมือนเบาะลายเดียวกันที่เป็นของรุ่น XLS เลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวพนักพิงหลังสามารถปรับเอนได้แล้วก็ตัวเบาะนะคะสามารถเลื่อนขึ้นนะคะสูงต่ำได้นะคะตัวนี้นะคะที่เป็นตัวพวงมาลัยนะคะตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะรัศมีวงเลี้ยวให้แคบมากๆเลยสำหรับกระบะนะคะใช้พื้นที่ในการเลี้ยวกับรถแคบลงนะคะอยู่ประมาณ 4.9 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอย่างที่แจ้งไปนะคะมาพร้อมกับตัวปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยปุ่มก็จะเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับคันนี้ได้มาเป็นตัว ล็อกความเร็วได้ด้วยนะคะแล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียงสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวนี้สามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะเชื่อมต่อ Android Auto หรือ Apple CarPlay ได้หมดเลยนะคะ ได้เป็นแบบ iPhone ก็ได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าใครมีโทรศัพท์ที่ใช้งาน2รุ่นนี้นะคะก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะแล้วก็หน้าจอนะคะให้มาเป็นหน้าจอ 10.1 นิ้วนั่นเองนะคะหน้าจอ Sync 4A ตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะตัดด้วยสีเทากาไฟนะคะก็คือยังเหมือนเดิมกับตัว 2024 อยู่นะคะแล้วก็ตัวช่องแอร์เนี่ยจะตัดกรอบเป็นสีดำนะคะตัดด้วยสีโครเมียมมาให้นั่นเองนะคะแล้วก็เพิ่มเข้ามานะคะตัวนี้จะได้ในส่วนของตัวแท่นชาร์จไร้สายมาให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับของใครเนี่ยแบบว่ามีตัวโทรศัพท์ที่สามารถรองรับในส่วนของตัวชาร์จไร้สายก็สามารถวางได้เลยนะคะไม่ต้องเชื่อมต่อใดๆเลยนะแล้วในส่วนของตัวถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะคะในส่วนของตัวแท่นชาร์จไร้สายก็นี่เลยนะคะเรามีช่องเสียบ ปลั๊กไฟนะคะที่เป็นสายไฟ USB แล้วก็ Type C มีมาให้2แบบเลยนะ แล้วก็คันเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดเกียร์ออโต้นั่นเอง ส่วนที่เพิ่มขึ้นเข้ามานะคะ ในส่วนของรุ่นปี 2025 เนี่ย จะเป็นระบบ auto start stop มาให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้งานเนาะลูกค้าก็สามารถปิดได้นะคะ มาพร้อมกับตัวระบบ TSC ระบบ off นะคะ สามารถเปิดปิดได้นะ แต่ว่าก็คือมันปิดเปิดอัตโนมัติอยู่แล้วทุกคนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากจะปิดจะปิดต่อเมื่อเวลารถติดหล่มนั่นเองจะช่วยในการแบบว่าไม่ให้ล้อหมุนฟรีนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้ยังมี diff lock ไฟฟ้ามาให้เหมือนเดิมนะคะ diff lock ไฟฟ้าเนาะมีมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปุ่มในโหมดปรับโหมดการขับขี่นะคะ ปุ่มตัวนี้จะเป็น 4H 4L แล้วก็ 2H นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้งานสภาพถนนแบบไหนสามารถปรับได้เลย แต่ไม่มีตัว 4A นะ ถ้าจะเป็น 4A ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวรุ่น V6 นั่นเองค่ะ และก็ในส่วนของตัวหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ บอกสถานะต่างๆ ของตัวรถที่ผิดปกติ จะโชว์ขึ้นที่หน้าจอเลย แล้วก็ยังบอกในส่วนของการเติมน้ำมันนะคะ สามารถวิ่งได้อีกกี่โลนั่นเอง เราสามารถคำนวณได้เลยนะคะ ว่าเราเติมน้ำมัน 400-500 เราต้องวิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Ford Pass ได้นะคะ บอกสถานะตัวรถอยู่ตำแหน่งไหน อยู่จุดไหนลูกค้าสามารถค้นหาตำแหน่งรถได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้จะมี เขาเรียกอะไรนัดหมายนะคะ นัดหมายการเช็คระยะนะคะ แล้วก็ดูสถานะค่าใช้จ่ายนะคะต่างๆ ถ้าเกิดว่าเราจะนำรถเข้าเช็คระยะที่กี่กิโลอย่างเงี้ยจะมีสามารถดูคำนวณได้เลยว่าเราต้องเตรียมเงินจ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูในแอปได้เลยนะคะ แล้วก็แผงประตูนะคะ แผงประตูด้านข้างเนี่ยจะเป็น ปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าพับเก็บเป็นไฟฟ้าให้นั่นเอง แล้วก็แผงประตู กระจกขึ้นลงทั้งหมด 4 บานเนี่ยเป็นไฟฟ้าด้วยเป็นระบบ central lock นะคะ แล้วก็เป็นระบบ push start นะ ตัวนี้นะคะสามารถสตาร์ทรถระยะทางไกลได้ แล้วก็ปลดล็อกรถระยะทางไกลได้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปุ่มด้านล่างเนี่ยจะมีปรับในส่วนของตัวโหมดไฟหน้า ตั้งเป็น auto หรือ manual ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะปรับในส่วนของตัวที่เป็น หน้าจอด้านหลังตัวนี้นะคะ ปรับเรือนแสงเรือนไมล์นั่นเองนะคะ ความส่องสว่างของเขาเนาะ สำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่ามีระบบความปลอดภัยมีมาครบเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นระบบ ABS EBD ESS ระบบรอมป้องกันการพลิกคว่ำมีมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะได้คันนี้นะ บอกเลยว่า กว่าจะได้เนี่ยใช้เวลาจองประมาณ 2 เดือนนั่นเองนะคะ 2 เดือนนะ แล้วก็ล็อตนี้มาน้อยมากๆเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบไอตัว4x4 แล้วราคาแบบล้านล้านไม่ถึงแสนอะไรเงี้ยก็แนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะ อยากได้โปรโมชั่นนะคะ ทักเข้ามาและโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเอง เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ เผื่อเวลาจ๊ะเอ๋ลงคลิปแต่งนู่นนี่นั่นลูกค้าจะได้มีการแจ้งเตือนไปที่หน้าจอจะได้เห็นคลิปดีๆ ที่จ๊ะเอ๋รีวิวนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ